สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้นะคะ แม่หมอนะก็จะมาขอเปิดพลังงานของเพื่อนๆทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยมีไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับนะคะ ให้ทุกๆคนได้เลือกกัน วันนี้เราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่ว่า ในช่วงนี้นะคะ พ่อแม่คุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะ ทุกๆคนเลยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะอ่าเรานะคะจะไปเปิดพลังงานของคนที่คุณรักเหล่านั้นกันเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ทั้งหมดนะคะสามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะ ไปเป็นกองที่หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ หรือจะเลือกตามสำรับก็ได้ค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไป สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ นี่นะสำรับนี้นะคะ มังงะนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเอ่อช่วงนี้นะคะ พ่อแม่คนในครอบครัวของเรานะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับเรา อยากจะบอกอะไรกับเราคะอ่ะมาดูกันเลย สำหรับคนที่เลือกกองเนี่ยแม่หมอว่ามีมีคนที่กำลังทะเลาะกับคนในครอบครัวอยู่ อาจจะทะเลาะกับพ่ออะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ พลังงานเด่นๆ เป็นจะเป็นเอ่อผู้ชายอะไรเงี้ยแม่หมอก็เลยว่าน่าจะเป็นคุณพ่ออะไรแบบนี้หรือเปล่า เออเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามีความขัดแย้งอะไรกันบางอย่างเนี่ยในครอบครัวเหมือนกับว่าไม่เข้าใจกันเพิ่งเพิ่งจะทะเลาะอะไรกันแบบว่าเออแบบสดๆร้อนๆเลยแล้วก็ทะเลาะกันค่อนข้างหนักด้วยนะ ถึงขั้นแบบว่า มันมันคงเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างหนักเหมือนกัน คือทีเนี้ยสิ่งที่เขานะคะ สิ่งที่พวกเขาเนี่ยอยากจะบอกกับคุณนะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าอยากให้คุณนะคะใจเย็นๆหน่อยเอออยากให้คุณใจเย็นๆคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะด้วยนะคะ ในตัวของคุณเองนะก็ก็ไม่ธรรมดานะเออสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยตัวคุณเองก็ใช่ย่อยเลยนะอาจจะชอบเอาชนะ แล้วก็อาจจะเออเป็นคนใจร้อนอะไรแบบนี้นิดนึงเนาะเออพูดขวานผ่าซากอะไรแบบนี้นิดนึงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะไม่ค่อยยอมคนในครอบครัวเท่าไหร่ แต่ทีนี้นะคะเขาก็อยากจะบอกคุณว่าให้คุณใจเย็นๆยังไงนะคะ พวกเขาก็รักคุณนะคะ แล้วก็ไม่มีเอ่อไม่มีวันที่จะทิ้งคุณ แล้วก็ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว ให้คุณต้องเดียวดายอะไรแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขานะคะ คุณและพวกเขานะคะ ใครก็ตามแต่ละคนในครอบครัวที่คุณแบบขัดแย้งกันอยู่ไงจะทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันอยู่ตอนนี้นะคะ คือเขาก็มีความอยากเคลียร์อืมอยากเคลียร์กับคุณ อยากแบบว่าปรับเหมือนปรับความเข้าใจกันนะเอออยากปรับความเข้าใจกันอยากแบบว่าไม่ไม่ไม่อยากอะก็คือไม่อยากให้คนในครอบครัวต้องทะเลาะกันเองหรือไม่เข้าใจกันแบบนี้เออมันจะไม่ดีอะคือคือเราควรที่จะมีความสุขไงเออเราควรที่จะมีความสุขแต่พอพอมันมามีเรื่องแบบเนี้ยที่ที่ไม่เข้าใจกันน่ะคือเขาเหล่านั้นก็ไม่ไม่ชอบแล้วก็ไม่สบายใจสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคือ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 เขาอยากเคลียร์อยากเคลียร์อยากให้มาปรับความเข้าใจกันให้ อ่าอยากให้คุณนะเข้าใจเขาด้วยเช่นกันว่าอะไรก็ตามแต่แหละที่เขาเตือนคุณหรือพูดอะไรไปที่ทำที่ทำให้คุณอาจไม่ชอบใจสิ่งเหล่านั้นน่ะภายภายใต้คำพูดแรงๆหรือคำเตือนอะไรที่มันอาจจะไม่ตรงใจคุณนะคือเขานะคะเป็นห่วงแล้วก็หวังดีต่อคุณอยากให้คุณเข้าใจนะคะแล้วก็อยากให้คุณน่ะมีมีเหตุผลรับฟังใจเย็นๆมากกว่านี้นิดนึงเพราะว่ายังไงซะเออคนคนในครอบครัวยังไงก็มีแต่ความหวังดีให้คุณนะคะไม่มีทางที่จะมีใครที่คิดไม่ดีแน่นอนเลยโดยเฉพาะว่าเนี่ยแม่หมอว่าพลังงานส่วนใหญ่จะมีการขัดแย้งกับคุณพ่อเออมันมันจะเป็นผู้ชายนะคะเออแม่หมอว่า คนในครอบครัวเนี่ยนั่นแหละค่ะถ้าถ้าเกิดว่า คุณทะเลาะกับคุณพ่อของคุณอยู่อะไรแบบนี้นะอยากจะบอกว่าท่านนะคะถึงแม้ว่าจะพูดอะไรไปเออคำแรงๆอะไรที่คุณแบบไม่ไม่ชอบหรือไม่อยากได้ยินอะไรเงี้ยคือในใจท่านนะคะในใจเขาก็คือเขารักคุณยังยังเอ็นดูคุณมองคุณว่าคุณน่ะคือยังไงก็คือเป็นเด็กเสมอในสายตาของเขายังไงเขาก็ยังรักและหวังดีกับคุณถึงแม้จะพูดอะไรไปหรือแสดงอะไรไปที่ทำให้คุณไม่พอใจนั่นก็เพราะว่าเขานะคะรักคุณและหวังดีกับคุณค่ะอยากให้คุณเข้าใจนะคะแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันค่ะเนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้แหละคือสิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกกับคุณค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะนี่นะสำรับนี้นะคะสีฟ้าเรามาดูกันเลย เอ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะพวกเขาเหล่านั้นมีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เออ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะแม่หมอว่าช่วงนี้คุณกำลังหักโหมนะหักโหมหักโหมแล้วก็ทำงานอะไรอย่างหนักเลย ซึ่งเขาก็อยากจะบอกคุณว่ายังไงนะคะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าคุณเป็นคนเก่งเออยังไงคุณจะสามารถแบบว่าเออคุณคุณเป็นคนเก่งแต่ถึงยังไงเขาก็ยังเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ดีถึงถึงเขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนเก่งและเข้มแข็งแค่ไหนอะแต่คนเรานะคะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีความอ่อนแอในตัวนะบางทีคุณอาจจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นอาจจะช่วยอะไรคุณได้ไม่มากนะคะ ถ้าถ้าคุณนะคะแบบว่าผิดหวังหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่คุณลงมือทำมันไม่เป็นอะไรอย่างที่คุณคิดคุณหวังนะคะคุณสามารถหันหลังกลับมาหาพวกเขาได้เสมอนะคะพวกเขาจะคอยให้กำลังใจคุณผลักดันคุณนะคะทำให้คุณลุกขึ้นสู้ต่อไปนะคะคอยคอยส่งเสริมนะคะให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือทำอะไรก็ตามแต่สำเร็จอย่างที่คุณคิดคุณหวังนั่นเองค่ะเหมือนกับว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องใครก็ตามแต่ค่ะคนในครอบครัวได้หมดเลยนะคะพวกเขาเหล่านั้นจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอค่ะให้คุณนะคะสู้ๆแล้วเขาก็ก็รู้ว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเออและเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกกับคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะนี่นะสำรับนี้นะคะเป็นสำรับแม่มดนะคะ อ่าสีน้ำเงินมาดูกันเลย อ่าสำหรับคนกองนี้นะคะ คือในในสายตาของพวกเขานะคะเขามองว่าคุณน่ะยังไงก็เป็นเด็กเออเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำถึงแม้คุณจะบอกว่าคุณนะคะโตแล้วคุณพร้อมแล้วที่จะออกไปลุยไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกอะไรก็ตามแต่อย่างนี้นะคะ คือยังไงพวกเขาเหล่านั้นนะคะก็ก็ยังคอยเป็นห่วงแล้วคอยเฝ้ามองโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนะคนคนที่เลือกกองเนี่ยแม่หมอว่าเออโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนะคะ พลังงานส่งส่งแรงมากใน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 เออ ในพลังงานของความเป็นพ่ออะไรเงี้ยเออคุณพ่อของคุณนะค่อนข้างเป็นห่วงหวงถ้าเกิดใครใครที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงนะคุณพ่อคุณจะหวงมากอืมแล้วก็คือจะเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาคอยถามไถ่อะไรเงี้ยแม้ถ้าคุณนะคะมีการออกไปอยู่คนเดียวออกไปอยู่คนเดียวห่างไกลจากครอบครัวหรือพ่อแม่อะไรเงี้ยคุณพ่อคุณก็คือจะคอยเหมือนกับว่าคอยเช็คข่าวคราวเออคอยโทรถามอะไรเงี้ยคือไกลไกลแต่ตัวแต่ว่าการกระทำเหมือนกับว่ายังยังเช็คยังอะไรเงี้ยเออเหมือนเหมือนกับว่าเรายังอยู่ใกล้กับท่านอะไรแบบนี้นะคะคือเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างเป็นห่วงนะเป็นห่วงคุณมากเลยนะคะคนที่เลือกกองเนี่ยคนในครอบครัวคุณโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนะอืมเป็นค่อนข้างเป็นห่วง เป็นเป็นห่วงแล้วเขาก็จะคอยเฝ้ามองถ้าเขาบอกเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ คุณมีปัญหาอะไรนะให้รีบกลับบ้านทันทีเออหรือไม่นะคะตัวเขาจะไปหาคุณทันทีเลยเออถ้าคุณมีปัญหาหรือมีอะไรในในในชีวิตเข้ามาอะไรแบบเนี้ยเออถึงแม้คุณบอกคุณจะโตแล้วนะคะแต่ว่าเขาเขาเขาก็แบบยังเป็นห่วงอะเนาะเหมือนกับว่าคุณเป็นเป็นเด็กอย่างเงี้ยอยู่วันยังค่ำน่ะนะคะในสายตาของพ่อแม่เนาะเออเขาก็แล้วเขาก็แบบ เออคอยคอยเหมือนส่ง ส่งกำลังใจอะไรเงี้ยเออส่งความรักไปให้คุณอย่างเงี้ยอยู่เสมอไม่ว่าคุณกับเขาจะไกลกันมากแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคุณจะอยู่ไกลบ้านไกลครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดคุณคุณล้ม เออเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อไหร่นะเขาพร้อมให้ให้คุณกลับบ้านทันทีอืมเขาจะอยู่ข้างๆคุณหรือเขานะคะจะไปหาทันทีคือแบบว่าไม่ว่ามีปัญหา เออเมื่อไหร่อย่างเงี้ยให้เรียกเขาทันทีเนี่ยเขาพวกเขาเหล่านั้นพร้อมจะไปหาคุณไปช่วยคุณแก้ปัญหาไปปลอบโยนคุณทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออและนี่แหละก็คือสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นนะคะก็คืออยากจะบอกคุณแล้วก็มีสิ่งหนึ่งก็คือที่ที่อยากจะบอกอีกก็คือขอให้คุณนะคะถึงแม้คุณบอกคุณจะโตแล้วคุณจะเอ่อยังไงอะคุณเก่งอะไรแบบนี้ถึงแม้คุณจะบอกคุณโตแล้วคุณเก่งคุณมีความคิดมากพออะไรแบบนี้นะคะเขาก็อยากจะให้คุณนะคะเอ่อมีมีความ ถึงถึงคุณจะบอกอย่างนั้นก็เถอะแต่เขาก็ยังอยากให้คุณเนี่ยนะคะ เอ่อเหมือนเป็นห่วงอะเออเหมือนอยากให้คุณมีความโตกว่านี้มีความรอบคอบเงี้ยเพราะว่าคุณคุณอาจจะมีมีถึงถึงแม้คุณบอกคุณจะรอบคอบแต่ว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันก็อาจจะยังยังไม่ได้อย่างว่านะคนเรามันอาจจะไม่ได้มีอะไร perfect อย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เออไม่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีจุดบกพร่องอืมเออประมาณนี้แหละถึงแม้คุณบอกคุณจะโตคุณจะมีความคิดเอาตัวรอดได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรบกพร่องไงเออเนี่ยแหละเขาก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่ดีแหละเออเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกกับคุณนั่นเองค่ะคนในครอบครัวของคุณค่ะคนกองที่สี่คนกองที่สามค่ะ